ครับแป๊บเดียว ใครมุมแดง โอมปะโอเค โอม แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมดีเซลเล็กวอนชัยครับ
อ่าส่วนน้ำเงินครับ
เสาโท อ้อ ไชยาครับ
ครับ อันนี้เป็นคู่เอกนะครับ ช่อง 2 for you แล้วก็มีการชิงเข็มขัด 122 นะครับซูเปอร์แบนตัมเวทของช่อง 2 for you แต่ว่าตกลงชกกันที่ 120 โอมเป็นไงบ้างครับ การเตรียมตัวในไฟต์นี้
ก็ซ้อมประมาณสองสามอาทิตย์ได้
ครับ ซ้อมอยู่ที่
ครับ อยู่เพชรยินดีครับ
อ่า อยู่เพชรยินดีเหมือนเดิม แต่ว่าเราเปลี่ยนสีเสื้อ
ครับ
นะครับ เปลี่ยนเป็น
บิวเจซีครับ
บิวเจซีเห็นว่าสีเสื้อใหม่เนี่ย
ครับ
พอเปลี่ยนปุ๊บชนะได้เท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งแสน
โอ้โหล่วงหน้าก่อนเลยหนึ่งแสนบาท
ครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างครับ
ก็แพ้พี่กุมารดอย
ครับ วันนั้นเกิดอะไรขึ้น จังหวะเป็นรอง
ครับ
อ่ะเดินเข้าไปโดนหมัดโดนแข้งก็เลยแพ้ไปที่บุรีรัมย์เนาะวันนั้นต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสาม
ครับ แล้ววันนี้ร้อยยี่สิบ
ครับ
ลดเท่าไหร่วันนี้
วันนี้ก็มาเกินอยู่ปอนด์หนึ่งครับ
ประมาณปอนด์หนึ่ง
ครับ
คุมน้ำหนักมาทั้งหมดกิโลเนี่ย
ก็ห้าโลได้
ประมาณห้าโลนะครับ และการเจอกับเสาโทเราเคยเจอกันมาแล้วกี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
ไหนวันนั้นเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไงครับ รูปเกม
ก็พลิกพลิกแพ้ปลายยกสี่
ที่
ล่ามเนินครับ
ราชดำเนินสามยก เราเป็นต่อหลายช่วงตัวละ แล้วไปพลิกแพ้มันไปแพ้ลูกไหนอาวุธอะไรครับ
ครับ ก็ไปถอยรับเยอะ
อ๋อเขาก็เตะไปเตะมาก็เลยแซงไปเลย
ครับ
นะครับ วันนี้วางแผนไว้ยังไง
สู้ครับ
มีทุกอย่าง
ครับ
นะครับ ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสอง
ไปปล่อยเท่าไหร่
อ่าร้อยสามสอง
เราคนจากจังหวัด
จังหวัดตรังครับ
อ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากเชียร์ฝากติดตามดีเซลเล็กด้วย
ครับ ไปปล่อยที่ร้อยสามสองปอนด์
ครับ
โอเคอ่ะมาดูเสาโทกันบ้างนะครับ เราเคยพลิกชนะ
ครับ
จำเหตุการณ์วันนั้นได้ไหมอ่ะ
จำได้ครับ
มันพลิกยังไงอาวุธอะไรชนะ
ก็ ก็เดินฟันศอกตีเข่าครับ
อ๋อ ก็เลยแซงไปเลย วันนั้นต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
ใช่ครับ ร้อยสิบเก้าครับ
ร้อยสิบเก้านะครับ วันนี้ร้อยยี่สิบน้ำหนักเราก็เท่าเดิมนะ
ใช่ครับ ครับ
มาเท่าไหร่น้องชาย
มาเกินอยู่จุดสามครับ
อืม เราเคยเป็นแชมป์อะไรมาบ้าง
ล่ามเนินครับร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดวันนั้นได้จาก
ไอ้กล้องศักดิ์ครับ
แล้วเสียให้ใครหรือสละ
ไม่เสียครับฉลาดครับ
มีป้องกันไหม
มีครั้งหนึ่งที่ญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
เสมอครับ
ไปเสมอที่ญี่ปุ่นด้วยแต่ไม่ได้เสียกับใครนะ
ใช่ครับ ไม่เสียครับ
นะครับ วันนี้ก็เป็นการชิงแชมป์อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เขามีอัดฉีดลูกหน้าแสนหนึ่งแล้วเป็นไงของเราออัจฉริยะ
ครับ ก็มีอยู่แล้วครับ
ขั้นต่ำเท่าไหร่ตอนนี้
ก็แสนกัน
แสนเหมือนกัน
ครับ
การฟิตซ้อมเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ โอเคครับ
ซ้อมอยู่
เรียนรัฐครับ
อ่า อยู่กับพวกใคร
พวกคนมาตักครับมันเพชรแม่นชัยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเพชรวันชัย คมปะตัก เสาเอกพี่ก็ก็ซ้อมอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับพระเอกด้วยครับ ครับผม
ทุกอย่างสมบูรณ์หมด
สมบูรณ์ครับ
น้ำหนักนี้โอเคไหมน้ำหนักเก่งไหม
โอเคครับ ก็โอเคได้ครับ
อ่า วันนี้เรามีอะไรเพิ่มเติมไหมนอกจากอาวุธของเราลูกจุกจิกแล้ว
ก็ดูเป็นวิธีครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป
ครับผม
ลุ้นกันบนเวที
ใช่ครับ
อ่าฝากแฟนมวยหน่อยเราคนที่ไหน
นนท์ครับ
ครับ ฝากแฟนมวยหน่อย
ก็วันนี้ช่วยฝากเป็นกำลังใจให้เสาโทด้วยครับเต็มที่ครับ
ครับไปปล่อยเท่าไหร่น้องชายอีกนิดหนึ่ง
ห้าเจ็ดห้าแปด
กี่ปอนด์เนี่ยไปปล่อยร้อยสาม
ร้อยสามสิบได้
อ่า พอๆกัน โอเค ขอบคุณครับ
นะครับเป็นคู่เอกของรายการ.